สวัสดีค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้นะคะ เริ่มต้นในเช้าวันที่ 2 ของปีใหม่เลย บรรยากาศนี่คือดูเรียบง่ายสงบสุขมาก
ครับ แต่ว่าเบื้องหลังความสงบนั่นแหละครับ ที่มีตัวละครหลักของเรา อู่ฮ่าวเหริน
ๆ ใช่ค่ะ เขากำลังจะก้าวออกจากที่พัก พร้อมกับกระเป๋าทมๆใบหนึ่ง
ซึ่งข้างในกระเป๋านั่นนะครับ ของที่อยู่ข้างในมีมูลค่ามหาศาลเลย
และในขณะเดียวกัน โลกอีกใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ก็กำลังรอเขาอยู่
มันเป็นภาพที่ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ แหล่งข้อมูลของเราเปิดเรื่องด้วยการเทียบฉากสองฉากที่เกิดขึ้นพร้อมกันเลย
ค่ะ
ในขณะที่อู่ฮ่าวเหรินกำลังจะเริ่มต้นวันใหม่แบบคนธรรมดาธรรมดา
แต่ในย่านการค้าที่อยู่ไม่ไกลออกไป
ครับ
กลับมีกลุ่มผู้บริหารระดับสูงเลยนะ จากบริษัทยักษ์ใหญ่กำลังรวมตัวกันเหมือนกับจะล่าเขาอยู่
โอ้โห มันคือการปะทะกันของสองโลกที่ไม่น่าจะมาเจอกันได้เลยนะครับ
ใช่เลยครับ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องราวจากฝั่งของอู่เฮ่าเหรินกันก่อนดีกว่า เขาเดินเข้าไปในร้านซาลาเปาเล็กๆ ร้านหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็สั่งอาหารอย่างคุ้นเคยเลย เถ้าแก่ขอซาลาเปาสักเข่ง แล้วก็ซุปไข่สักถ้วย เพิ่มผักดองในซุปไข่ด้วย
ภาพที่เห็นมันดูธรรมดามากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นร้านที่แบบทำกันเองในครอบครัว
ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือความคิดของเขาในตอนนั้นนะ
ยังไงอะคะ
เขามองครอบครัวเจ้าของร้านแล้วก็คิดว่าชีวิตแบบนี้ การเป็นเจ้านายตัวเอง ขายซาลาเปา อาจจะดีกว่าการไปทำงานให้คนอื่นด้วยซ้ำ
อืม มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวละครนี้เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ คือเขากำลังนั่งอยู่บนขุมทรัพย์แท้ๆเลยนะ แต่กลับโหยหาความสุขแบบเรียบง่าย
จากการกินซาลาเปาร้อนๆหนึ่งลูก
ถูกต้องครับ
เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภอย่างเดียวนะคะ เขามองว่าความสุขเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้คือ ทัศนคติในการใช้ชีวิต
อืม
แต่ในขณะที่เขากำลังซึมซับความเรียบง่ายนี้อยู่ แหล่งข้อมูลก็ตัดภาพเราไปสู่ความโกลาหลที่กำลังก่อตัว
ที่หน้าร้านเครื่องประดับแห่งหนึ่ง
บรรยากาศนี้คือต่างกันคนละเรื่องเลย
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ที่นั่นมีกลุ่มคนในชุดสูทราคาแพง น่าจะนับ10คนได้ ยืนออกกันอยู่ตั้งแต่เช้ามืด
เช้ามืดเลยเหรอคะ
ครับ แหล่งข้อมูลใช้คำได้น่าสนใจมาก เขาบรรยายว่าคนกลุ่มนี้ดูเหมือนโจรที่กำลังมองหาเหยื่อ
โห
สายตาของทุกคนคือจับจ้องไปที่นักท่องเที่ยวทุกคนที่เดินผ่าน โดยเฉพาะคนที่เดินเข้าไปในร้านเครื่องประดับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
กลายเป็นว่าพอมีนักท่องเที่ยวเดินเข้าร้านปุ๊บเนี่ย กลุ่มคนพวกนี้จะกรูเข้าไปล้อมเลย
เอ๊ะ
แล้วก็ถามคำถามเดียวกันว่า มีหยกมาขายหรือเปล่า
โห นักท่องเที่ยวก็แตกตื่นสิคะแบบนี้
ใช่ครับ บางคนนึกว่าที่ร้านมีอีเวนต์อะไรพิเศษ ผู้จัดการร้านก็จนปัญญาเลยทีนี้
จะไล่ก็ไม่ได้
ไล่ไม่ได้ครับ เพราะแต่ละคนมาจากบริษัทใหญ่ ๆ ในวงการทั้งนั้นเลย
อ๋อ
สถานการณ์มันตึงเครียดถึงขีดสุดเลยนะครับ เมื่อประธานบริษัทโทรมาหาผู้จัดการร้านโดยตรง
โอ้โห เรื่องใหญ่เลย
ครับ บอกว่าจะลงมาดูเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ซึ่งทำให้ผู้จัดการยิ่งกดดันเข้าไปใหญ่ เพราะนั่นหมายความว่าเขาต้องเชิญคู่แข่งทางธุรกิจทุกคนที่ยืนรอกันอยู่ข้างนอก เข้ามาในร้านด้วย
เหมือนเปิดสนามประมูลอย่างไม่เป็นทางการเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากวิดีโอสั้นๆ แค่คลิปเดียวที่อู่ฮ่าวเหรินปล่อยออกไป
เขาคงไม่คิดว่าแค่คลิปเดียวจะดึงดูดฉลามในวงการเพชรพลอยที่กระหายเลือดขนาดนี้มาได้นะคะ เอาล่ะ กลับมาที่อู่เฮาเหลินค่ะ หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จ เขาก็เดินเล่นไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ในระหว่างนั้นเขาก็กำลังยุ่งอยู่กับโลกอีกใบหนึ่งในโทรศัพท์ของเขา
นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า กลุ่มซองแดง
ตรงนี้เราต้องหยุดคุยกันหน่อยค่ะ เพราะกลุ่มซองแดงนี่เป็นคอนเซปต์ที่สำคัญมากในเรื่องนี้เลย
สำคัญมากครับ มันไม่ใช่แค่กรุ๊ปแชทธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือตลาดดิจิทัลข้ามมิติ
ตลาดดิจิทัลข้ามมิติ
ครับ มีการแบ่งระดับสมาชิก มีสกุลเงินของตัวเองที่เรียกว่าเหรียญพลังงาน
อืม
และที่สำคัญคือมีกฎเกณฑ์การซื้อขายที่ชัดเจนมาก
แล้ววันนั้นก็มีสมาชิกใหม่เข้ามาในกลุ่มระดับเริ่มต้นที่อู่เฮาเหรินอยู่ด้วย
ครับ
คนหนึ่งในนั้นใช้ชื่อว่าพ่อค้าอาวุธ ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ได้รับรับรองอย่างทางการด้วยนะ
การปรากฏตัวของเขานี่ทำให้คนในกลุ่มประหลาดใจกันใหญ่เลยว่าทำไมพ่อค้าที่ดูโปรขนาดนี้ถึงมาอยู่ในกลุ่มระดับล่างสุดได้
ใช่ค่ะ
ซึ่งพ่อค้าอาวุธก็อธิบายว่ามันเป็นกฎนะครับ เขาต้องไต่เต้าจากระดับล่างสุดขึ้นไป
อ๋อ
แต่ประเด็นสำคัญที่คนในกลุ่มยกขึ้นมาก็คือ ในกลุ่มระดับล่างแบบนี้เนี่ยมันมีข้อจำกัดของระบบอยู่ คือไม่สามารถขายอาวุธจริง ๆ ได้
อ่า
ซึ่งนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย
ใช่เลยค่ะ
เพราะพ่อค้าอาวุธคนนี้ฉลาดมาก เขามีวิธีแก้ปัญหา
ครับ
เขาบอกว่าถึงจะขายอาวุธตรงๆไม่ได้ แต่เขามีของที่เกี่ยวข้องกับอาวุธอยู่
อ่ะฮะ
แล้วเขาก็ส่งรายการสินค้ามาให้ดู ซึ่งของแต่ละอย่างในลิสต์นี่ต้องบอกว่าหลุดโลกมาก
โอ้โหมีอะไรบ้างครับ มีตั้งแต่เครื่องปั่นระดับอนุภาค ไฟฉายรุ่นสว่างสุดๆ ไปจนถึงมีดทำครัวความถี่สูงค่ะ
มันเหมือนแคตตาล็อกของในหนังไซไฟเกรด B เลยนะครับ <laughs> แต่สิ่งที่พ่อค้าอาวุธทำต่อจากนั้นคือการตลาดแบบพุ่งเป้าเลย
ยังไงคะ
เขาเลือกสินค้าชิ้นหนึ่งขึ้นมาโปรโมท นั่นก็คือมีดทำครัวความถี่สูง
แล้วคำโฆษณานี่สุดยอดมาก
ใช่ครับ เขาบอกว่าใบมีดเป็นเกรดเดียวกับมีดต่อสู้เลยนะ
ค่ะ
ถึงจะถูกตัดฟังก์ชันไปเยอะ แต่ความคมยังเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ตัดเพชรได้เหมือนของเล่น
ดิฉันชอบการเปรียบเทียบในแหล่งข้อมูลมากเลยค่ะ เขาบอกว่าพ่อค้าคนนี้อธิบายสรรพคุณมีดทำครัวเล่มนี้ ราวกับว่ามันเป็นปืนใหญ่บนยานรบอวกาศ
<laughs> ใช่ครับ เวอร์วังมาก
มันดูเกินจริงมากๆ แต่แล้วสิ่งที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้น
ครับ
อูฮ่าวเหริน ซึ่งตอนแรกก็อึ้งไปเหมือนกัน พอเห็นราคาแค่ 5 เหรียญพลังงาน
5 เหรียญ
เขาก็กดซื้อมันทันทีโดยไม่ลังเลเลยค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ค่ะ
คนในกลุ่มมองว่าการกระทำของเขาคืออะไร
เขาคิดว่ายังไงกันคะ
พวกเขามองว่าเขาคือพ่อค้าของเก่าแปลกคนที่โง่และมีเงินเหลือใช้
อ้าว
มีคนคอมเมนต์เลยว่า คราวก่อนซื้อหิน คราวนี้ซื้อมีดทำครัว ในสายตาคนอื่นเขาคือตัวตลกเลยครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้ว การตัดสินใจของเขามันผ่านการคำนวณมาอย่างดีแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
เขาไม่ได้จะเอามีดไปครองโลกแน่ ๆ แต่เขามองเห็นประโยชน์ที่คนอื่นมองไม่เห็น
ถูกต้องครับ เขามีปัญหาที่เฉพาะเจาะจงมาก
ก็คือ
คือเขามีหยกก้อนใหญ่มหึมา จะทำยังไงถึงจะตัดมันได้โดยไม่ให้เสียหาย
อ๋อ จริงด้วย การใช้ค้อนทุบมันเสี่ยงเกินไป
เสี่ยงมากครับ แต่มีดความถี่สูงที่โฆษณาว่าตัดเพชรได้เหมือนของเล่นนี่แหละ คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับเขา
มันคือเครื่องมือที่ใช่ ในเวลาที่ใช่
และในราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของสิ่งที่เรียกว่า ความได้เปรียบที่ไม่สมมาตรเลยนะคะ
ใช่ครับ หรือ asymmetric advantage ของที่แทบจะไม่มีค่าในโลกดิจิทัลไฮเทค
ค่ะ
กลับกลายเป็นของที่เปลี่ยนเกมได้ในโลกของเขา
มันคือเทคโนโลยีจากบริบทหนึ่งที่ถูกนำมาใช้อีกบริบทหนึ่งแล้วสร้างพลังมหาศาล
ใช่เลยครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ รูปแบบของมัน แหล่งข้อมูลอธิบายว่า ตราบใดที่ยังไม่เปิดเครื่อง มีดเล่มนี้จะดูเหมือนด้ามจับธรรมดาธรรมดา
ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย
ครับ มันคือพลังที่สามารถซ่อนไว้ในสายตาคนทั่วไปได้เลย
ถึงภายนอกจะดูเป็นแค่เครื่องครัว แต่อูเฮาเหรินรู้ดีว่าถ้าจำเป็น เขาสามารถใช้มันเป็นอาวุธสังหารได้อย่างง่ายดาย
แต่เขาก็ไม่ได้ซื้อของชิ้นอื่นเพิ่มนะ
ทำไมล่ะคะ
เขากลัวว่าจะดูแปลกและน่าสงสัยไปมากกว่านี้ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ทำอะไรตามอารมณ์
แต่มีการวางแผนและระมัดระวังตัวอยู่ตลอด
เป็นการเคลื่อนไหวที่ฉลาดมากครับ เขาได้เครื่องมือที่ต้องการแล้วก็ถอยออกมาเงียบๆ ไม่สร้างความสนใจให้ตัวเองมากไปกว่านี้
เขาบริหารจัดการการรับรู้ของคนอื่นที่มีต่อเขา แม้แต่ในโลกออนไลน์ที่ไม่ระบบตัวตน
บอกเราว่าเขาเป็นนักวางกลยุทธ์ ไม่ใช่แค่คนโชคดีที่เจอหยกก้อนโตครับ
เอาละค่ะ เรื่องราวดำเนินมาจนถึงตอนเที่ยง หลังจากทานอาหารกลางวันเสร็จ เป้าหมายต่อไปของอู่เฮ่าเหรินก็ชัดเจนแล้ว
ร้านเครื่องประดับ
ที่ตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางของความวุ่นวายไปเรียบร้อยแล้ว
และภาพที่เขาเห็นเมื่อไปถึง ก็คือภาพที่เขาคาดหวังและต้องการให้เกิดขึ้นมากที่สุด
หน้าร้านเต็มไปด้วยผู้คน
ครับจากบริษัทใหญ่ ๆ ที่มาด้วยเป้าหมายเดียวกัน คือหยกของเขา
เขาไม่ได้แค่เดินเข้าไปหาผู้ซื้อหนึ่งรายนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ เขากำลังจะเดินเข้าสู่ตลาดที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง
ใช่เลยค่ะ เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้ขายอีกต่อไป แต่เป็นคนคุมเกม
เขาเป็นคนสร้างอุปทานหรือ supply ที่มีเพียงชิ้นเดียว
และสร้างอุปสงค์หรือ demand ที่ร้อนแรงจนควบคุมไม่อยู่ ด้วยคลิปวิดีโอเพียงคลิปเดียว
สถานการณ์แบบนี้ทำให้เขาอยู่ในจุดที่ได้เปรียบสูงสุด
เพราะอะไรคะ
เพราะการแข่งขันที่สูงขนาดนี้หมายความว่าเขาจะไม่ถูกกดราคาจากผู้ซื้อรายใหญ่เจ้าใดเจ้าหนึ่ง
อ๋อ
พวกเขาต้องแข่งกันเองเพื่อแย่งชิงหยกจากเขา ซึ่งจะดันราคาให้สูงขึ้นไปอีก
นี่คือผลลัพธ์ของการวางแผนทั้งหมดที่เขาทำมาตั้งแต่ต้นเลย
ถูกต้องครับ
เรื่องราวทั้งหมดจึงเดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วนะคะ
อืม
อู่ฮ่าวเหริน คนที่เริ่มต้นวันด้วยซาลาเปาและซุปไข่
ครับ
ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ซื้อที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการ
แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มามือเปล่า
ใช่ค่ะ เขามีอาวุธลับสุดไฮเทคซ่อนอยู่ในรูปแบบของมีดทำครัวอยู่ในกระเป๋า
ฉากสำคัญของการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
เรื่องราวพาเรามาถึงจุดที่น่าขบคิดมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
มันคือการบรรจบกันของโลกสองใบ โลกแห่งความเรียบง่ายในร้านซาลาเปา กับโลกของตลาดดิจิตอลข้ามมิติ
ลองจินตนาการดูสิครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นเมื่ออำนาจต่อรองที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่เงินทุนมหาศาลของกลุ่มบริษัทที่รออยู่
แต่กลับอยู่ที่เทคโนโลยีล้ำยุคที่ซ่อนอยู่ในคราบของมีดทำครัวธรรมดาธรรมดา ในมือของคนคนเดียว
คำถามที่เรื่องราวทิ้งไว้ให้เราก็คือ คนคนหนึ่งจะใช้พลังที่ซ่อนเร้นนี้ เพื่อพลิกเกมการเจรจามูลค่ามหาศาลได้อย่างไร